สรุปข่าวกิจกรรมของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ นำโดยนางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย เข้าอบรมโครงการ Essential Skill สำหรับบุคลากรภาครัฐในยุค New Normal เพื่อยกระดับสมรรถนะด้านดิจิทัลของบุคลากรภาครัฐของไทย สำหรับข้าราชการกระทรวงแรงงานระดับอำนวยการต้นขึ้นไป โดยอบรมในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล โปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ศาลากลางจังหวัดชั้นสอง ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอำนาจเจริญประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และประชุมคณะกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์ประชุมพุทธอุทยานอำนาจเจริญ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานการประชุม ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอำนาจเจริญ ณ ห้องประชุมพระมงคลมิ่งเมืองชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัด โดยมีนายพิจิตรบุญทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุม ร่วมกิจกรรมสภากาแฟประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณบริษัทนิยมฟู้ด หรือโรงงานพริกแกงท่านขุน ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายธนูสินชัยสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน เพื่อรับทราบแผนการปฏิบัติงาน และพิจารณามาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อให้เกิดสภาพการทำงานที่ปลอดภัย ลดการประสบอันตราย และการเจ็บป่วยจากการทำงานของผู้ใช้แรงงานในจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมทั้งได้มอบหมายให้ นายชวลิต ชุมภูกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายประกาศิต สุวทองเจ้าพนักงานแรงงาน เข้าส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการเข้าร่วมจัดทำมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ หรือมยส.
และโครงการโรงงานสีขาวจำนวนสองแห่ง และมอบหมายให้นายชาวลิตชุมภูกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวชบาภัยจันทภา นักวิชาการแรงงาน บูรณาการร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จังหวัดอำนาจเจริญ ดำเนินการค้นหาผู้ใช้สารเสพติด โดยการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของลูกจ้าง ในสถานประกอบกิจการจำนวนหนึ่งแห่ง
สสค จังหวัดอำนาจเจริญ คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
เติมฝันประชาชน